ถึงงานล่ามแล้วนะคะ งานที่หลายคนสนใจ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะสนใจเหมือนกันค่ะ
เพราะว่ายาก ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญน้อง น้องยุ้ยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนก็ขอเรียกตัวเองว่ายุ้ยเลยแล้วกันนะคะไม่พี่ไม่น้องเนาะ ยุ้ยก็คือต้องบอกก่อนว่าเรียนจบ ปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์ศิลปากรเอกฝรั่งเศสโทอังกฤษนะคือเรียนตรงนั้นมาก่อนแล้วพอเรียนจบมาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมาทำงานทางด้านการโรงแรมก่อนก็คือเราเราเรียนภาษามาเราก็ลองอยากจะหาประสบการณ์ทำงานโรงแรมมาประมาณปีหนึ่งนะคะหลังจากนั้นไปเป็นเลขานายฝรั่งก็คือนายเป็นคนเยอรมัน ตอนนั้นเนี่ยเป็นเลขานายฝรั่งอยู่อยู่สมุทรปราการเป็นเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมบางปูช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เจ้านายบอกว่าเธอไปเรียนเกอเต้นะภาษาเยอรมันเธอต้องไปเพราะเธอเป็นเลขาฉันก็เลยไปเรียนที่เกอเต้ที่สาทร ไปเรียนจบ Grundstufe คือบริษัทจ่ายตอนนั้นนะคะไปเรียนทุกวันเสาร์เรียนไปเรื่อยๆทีนี้มาเจอสามีสามีเนี่ย มาดูงานที่ที่โรงงานที่บางปู จีบกันรักกันชอบกันก็ แต่งงานพอแต่งงานเข้ามาอยู่สวิสนะคะก็คือเราย่อๆก่อนเลยปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเข้ามาช่วงประมาณกันยาช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีคนไทยเนี่ย จะเรียกว่าอพยพหรืออะไรก็ได้เข้ามาอยู่สวิสเยอะมากมีการจ้างแต่งมีการ หลายๆอย่างก็คือคนไทยเนี่ยเดินทางมาอยู่สวิสเยอะแล้วเมื่อคนไทยมาอยู่สวิสเยอะปัญหาเรื่องล่ามเรื่องการสื่อสารต่างๆมันก็มีตามมาประจวบกับที่ว่าพอเราเก้าเก้ามาแต่งงานปุ๊บเรียนจบ Grundstufe ก็คือเหมือน อาร์ ไอ อาร์ สอง จบไปแล้วตรงนั้นก็คือเรามีพื้นพอสมควรใช่ไหมคะ พอจบตรงนั้นแล้วปุ๊บก็มาเรียน เอ่อ Mittelstufe ก็คือ บี ไอ บี สอง เนี่ยมาต่อที่สวิสแต่งงานปุ๊บ สามีส่งให้เรียนเลยตอนนั้นก็คือเรียน intensive course ก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะเรียนทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงประมาณนั้นถ้าถ้ายังจำไม่ผิดนะคะ ก็คือเรียนมาจนจบเอ่อ Mittelstufe หรือว่าเอ่อ บี ไอ บี สอง จบปุ๊บสอบเกอเต้ได้เกอเต้ Diplom พอจบตรงนั้นปุ๊บช่วงนั้นก็คือที่เรียน Grund เอ่อ Mittelstufe เนี่ย หรือ บี ไอ บี สอง ตอนนั้นก็คือเรียนแค่ครึ่งปี มันเป็นหนึ่งเทอมเขาเรียกหนึ่ง semester พอหลังจากจบตรงนั้นปุ๊บก็ต่อเลยต่อเป็น Oberstufe หรือว่า ซี ไอ ก็คือ ซี ไอ ตอนนั้นก็คือเรียนไปตอนนั้นเราแต่งงานด้วยก็ตั้งท้องลูกชายคนแรก ช่วงจังหวะที่ตั้งท้องลูกชายคนแรกก็คือประมาณช่วงตุลาประมาณ ตุลาปีสองพันช่วงนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาจากทางศาล พอดีมีเพื่อนที่เขาทำงานอยู่ที่บัญชีที่ศาลของจริงๆมันเป็นสำนักงานอัยการอยู่ที่เมืองบิล็อกนะคะเมืองบิล็อกอยู่ คันโทนซูริก เพื่อนคนนี้ที่ทำงานฝ่ายบัญชีก็บอกว่าเขาต้องการหาล่าม จะเป็นไม่เป็นไม่รู้แหละแต่เขารู้ว่าเราเนี่ยกำลังเรียน ซี ไอ อยู่กำลังเรียนขั้นภาษาเยอรมันนะคะเขาก็ถามว่าสนใจไหมมาลองดูตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะจับ ผู้ต้องหาที่สนามบินเป็นคดียาบ้าอะไรประมาณนี้แล้วจับมาแล้วปุ๊บยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็ต้องมีการสอบปากคำใช่ไหมคะถ้าไม่ไม่สอบปากคำภายในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปล่อยตัวต้องมีการตั้งข้อหานู่นนี่นั่นเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเราขอคุณมาก่อนแล้วกันถ้าคุณทำไม่ได้ไม่ได้ยังไงมาลองดูก่อน ตอนนั้นก็ลองไปทำดูก็คือตื่นเต้นมากเป็นจ็อบแรกเลยคืองานมันมันวิ่งเข้ามาหาเราเองพูดง่ายๆนะคะ พอทำไปชั่วโมงแรกเขาก็จ่ายเป็นเงินสดเลยเขาบอกว่าฉันให้คุณไปก่อนนะห้าสิบฟรังเป็นเป็นชั่วโมงนะคะตอนนั้นเป็นค่าชั่วโมงตอนนั้นดีใจมากบอกว่าโอ๊ยฉันก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะฉันยังเรียนภาษาแค่แค่นี้ยังเรียนไม่จบด้วยนะคะตอนนั้น เซ ไอ แล้วก็ท้องอ่อนๆอย่างที่บอกไปแล้ว ก็ใช้ทั้งภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันควบคู่กันไปสามภาษาเลยแปลให้อัยการฟังตอนนั้น และหลังจากนั้นก็คือบอกได้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาทำอาชีพล่ามซึ่งจากเรียนภาษาเฉยๆอย่างเดียวโดยไม่รู้เลยว่า เราจะไปทางไหนเราจะเรียนอะไรเราจะเป็นพยาบาลเราจะเป็นนักบัญชีหรือเราจะไปทำสปีเทคหรืออะไรคือตอนนั้นคือเรียนเพื่อ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆก็คือเพื่อปรับตัวเพื่ออะไรตรงนั้นแค่นั้นแต่พอดีว่าเรามีพื้นฐานทางด้านภาษาด้วยมันก็เลยเหมือนกับเป็นแนวทางหรือว่ามันเป็นอะไรก็แล้วแต่คือ ทำให้เรามาลงสายล่ามตรงนี้โดยที่ครั้งแรกเลยก็คือเขาก็บอกว่าทางศาลบอกว่าโอเคเราจะให้คุณเนี่ยเอ่อเป็นล่ามเขาเรียกว่าล่ามสมัครเล่นเขาเรียกว่า Laiendolmetscher หรือว่า Dolmetscherin ก็คือ Laien ก็คือเป็นพวกมือสมัครเล่นก่อนยังไม่ใช่มืออาชีพยังไม่ใช่ผู้ที่มีประสบการณ์ แต่ต้องบอกเลยว่าเริ่มตั้งแต่เดือนประมาณมีนาสองพันหนึ่งนะคะสองพันหนึ่งช่วงมีนาอันนั้นเนี่ยเขาให้เราอยู่ใน list ของล่ามก็จริง แต่ตอนนั้นเรายังไม่เคยเรียนอะไรเลยว่าล่ามมันคืออะไรแล้วมันมีเทคนิคยังไงเราต้องแปลแบบไหนนู่นนี่นั่นคือไม่รู้อะไรเลยตอนนั้น แต่ก็คือตั้งแต่ปีสองพันหนึ่งบอกเลยว่าเส้นทางของยุ้ยนะคะสองพันหนึ่งถึงประมาณสองพันหก ก็คือเรียนอยู่ประมาณหกปี ก็คือเรียนทุกปีเนี่ยจะมีคอร์สลงต่างๆซึ่งเดี๋ยวตรงนี้จะบอกกันเลยว่าเริ่ม ไหนยังไงนะคะก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยพอเรามาเป็นล่ามสมัครเล่นของศาลแล้วปุ๊บมันก็จะมีคอร์สอะไรต่างๆเข้ามาหาเราเยอะแยะเลยนะช่วงนั้นนะคะที่ที่ที่ทำงานตรงนั้นอย่างเช่นมันจะมีเขาเรียกว่า intercultural Übersetzung ก็คือเป็นล่ามภาษาแปลภาษาแต่ว่าก็คือแปลระหว่างสองวัฒนธรรมหรือว่าวัฒนธรรมที่มากขึ้นกว่านั้นก็คืออย่างเช่นล่ามภาษาที่ว่าแปลทางด้านวัฒนธรรมอย่างเช่นเป็นลักษณะ
อืม
ในด้านของเอ่อเขาเรียกว่าทางด้านสุขภาพทางด้านเอ่อ สังคมสงเคราะห์แล้วก็ทางด้านโรงพยาบาลซึ่งจริงๆตรงนี้ครอบคลุมแทบจะทุกสาขาเลยอย่างเช่นโอเคโอเค übersetzen und อ่ะฮะ
อืม Interkulturell
ที่นาง ก็คือตรงนี้มันบอกอยู่แล้วว่า interkulturell ก็คือเป็นการแปลเหมือน Interlaken ใช่ไหมคะระหว่าง
อืม
เป็นระหว่างสองวัฒนธรรม
อืม
Interlaken ระหว่างสองทะเลสาบอะไรประมาณนี้ก็คือวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมสวิสนะคะพูดง่ายๆก็คือเราก็ต้องมีความรู้ทางด้านวัฒนธรรมของสองประเทศนี้ก็คือแน่นอนเราคนไทยเราก็ต้องรู้พอสมควรวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงศาสนาพุทธการนับถือผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเราก็ต้องพอรู้พอสมควรแล้วก็การที่เราจะพูดภาษาหรือจะแปลภาษาได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แปลว่าเออนะคำนี้เป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าแปลคำต่อคำมันไม่สามารถที่จะแปลได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมคะอย่างเช่นคนไทยเรามีการนับถือผู้ใหญ่หรือว่าลักษณะการเลี้ยงลูกเราเลี้ยงยังไงเราดุเราด่าลูกบ้างเราตีลูกบ้างแต่ฝรั่งเขาไม่ตีเขาไม่ดุหรืออะไรแบบนี้มันก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าเราก็ต้องมีการแนะแนวก็คือผู้ที่เขาจ้างเราอย่างเช่นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์หรือคุณครูที่โรงเรียนเราก็ต้องบอกให้คุณครูทราบว่าอ๋อคนไทยเขาเป็นอย่างนี้นะแบบนู่นนี่นั่นเราก็ต้องมีการเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการ เอ่อทอดสะพานระหว่างสองวัฒนธรรมให้เขาเข้าหากันให้เขาเข้ากันให้ได้อย่างเช่น คุณครูอาจจะบอกว่าโอ๊ยฉันเข้ากับผู้ปกครองนักเรียนน้องคนนี้ไม่ได้เลยคุณครูเอ่อเขาก็จะถามล่ามว่าคุณพอรู้ไหมว่าฉันจะทำยังไงที่ฉันจะให้เข้าถึงคุณแม่ของเด็กนักเรียนคนนี้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งจุดเนี้ยก็คือพูดจริงๆเลยก็คือว่า เป็นเป็นการเรียนก็คือที่ยุ้ยนะคะเรียนก็คือเรียนทางด้านนี้ก่อนหลังจากนั้นก็คือ ไปก็คือจะเป็นเรื่องของเทคนิคการแปลเทคนิคการแปลอย่างเช่นการแปลมีแบบไหนบ้างมีการแปลแบบ ทันทีเลยนะเขาเรียกซิทานก็คือพูดปุ๊บแปลปั๊บหรือให้ผู้พูดพูดไปก่อนสองสามประโยคแล้วเราก็ค่อยแปล หลังจากนั้นซึ่งมันจะมีเทคนิคการแปลต่างๆนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเรื่องของเอ่ออย่างที่บอกไปแล้วว่าในเรื่องของแปลทางด้านสุขภาพเราก็ต้องรู้คำศัพท์พอสมควรหน่วยงานโรงพยาบาล โรงพยาบาลมันมีคำศัพท์อะไรบ้างอย่างเช่นอนาโทมีเราก็ต้องเรียนนะ หัวใจเขาเรียกอะไรภาษาเยอรมันหรือว่าตั้งแต่หัวจดเท้าเราก็ต้องรู้คำศัพท์พอสมควรหรือว่าหน่วยงานของสังคมสงเคราะห์เราก็ต้องรู้เช่นเดียวกันว่า เอ่อ อาร์ เอช เอ คืออะไรอะไรมันแปลว่าอะไรเหรอหรือ อี เอฟ มันคืออะไร อาร์ แอล เอ มันคืออะไรคือศัพท์อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสังคมสงเคราะห์อีล่ามนี่ก็ต้องรู้พอสมควรหรือทางด้านของการศึกษาก็เช่นเดียวกันมันมีอะไรบ้างเด็กอนุบาลจบมากี่ปีอนุบาลเขาเรียนกันกี่ปีการศึกษาภาคบังคับมีแบบไหนบ้างอันนี้คือ ง่ายๆก็คือว่าหลักในการอย่างที่บอกไปแล้วว่าที่เราต้องเรียนรู้นะคะ อันนี้คือที่ยุ้ยผ่านมาหลังจากนั้นพอเรียนจบอันนี้ไปแล้วก็จะมี ในเรื่องของล่ามที่ทำเกี่ยวกับศาลแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆ อย่างเช่นตำรวจ หรือว่าหน่วยงานอย่างเช่นเขาเรียกอะไรนะคะจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะก็มีการไปแปลไปแปลแต่งงาน จดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วก็มี ยา ก็คือคดียาคดีทุกอย่างคดียาบ้าคดีค้ามนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือเป็นเป็นล่ามในชั้นศาล นะคะทีนี้อันนี้คือโดยรวมที่ที่ยุ้ยเรียนมาอย่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ใช่ไหมคะถึง สองพันหก ก็คือเรียนเรียนจนมาสุดท้ายมาจบปี สองพันหก ก็คือได้เป็นล่ามที่ได้รับการรับรองจากศาลสูงก็คือ Obergericht นะคะที่คันโทนซูริกอันนี้คือที่ยุ้ยผ่านมา สองพันหก เนี่ยเรียนจบคอร์สล่ามตรงนี้แล้วก็ได้รับการรับรองอยู่มีรายชื่ออยู่ใน list ของของศาล นะคะ ทีนี้มาบอกถึงในส่วนของ คุณสมบัติละกันนะคะ ของการเป็นล่ามบอกได้เลยว่าเหมือนกับทุกๆสองอาชีพที่ผ่านมาที่เล่าไปแล้วก็คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นไปได้อันดับแรกก่อนที่เมืองไทยถ้าสามารถทำได้หรือว่าคนที่อยากจะเป็นล่ามจริงๆเนี่ยควรจะเรียนจบ ให้สูงพอสมควรอย่างน้อยควรจะมีปวสหรือว่าระดับมหาวิทยาลัยสักปริญญาตรีเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจำเป็น หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็คือสักมัธยมหกหรือเขาเรียกว่า C zwei ใช่ไหมคะ C eins ตอนนี้ตอนนี้เขาขอ C zwei ณปัจจุบันเขาขอ C zwei C zwei ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเรียนเหมือนมัธยมมัธยมหกซึ่งต่อไปจะไปไปเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งในส่วนงานล่ามเนี่ยขอถ้าเป็นไปได้ขอ C zwei แต่ถ้าเกิดว่า เราได้ B zwei B zwei เนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถทำได้เป็นล่ามอย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่าเป็นล่ามลักษณะของการ แปลระหว่างสองวัฒนธรรมก็คือที่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือไอ้ interkulturell Übersetzung ก็คือล่ามที่แปลตามหน่วยงานสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลหรือว่าแปลประชุมผู้ปกครองในโรงเรียนอะไรต่างๆตรงนี้นะคะก็คือภาษาต้องได้อย่างที่บอกก็คือทั้งไทยแล้วก็ถ้าถ้าตรงนี้พูดถึงที่ทำก็คือภาษาเยอรมันก็คือต้องได้ C zwei เท่ากัน C B B zwei ก็คือภาษาไทยก็ต้องต้องอยู่ในระดับ B zwei ภาษาเยอรมันที่คุณจะใช้ก็ต้องอยู่ในระดับ B zwei แต่ถ้าเกิดเป็นล่ามของศาล ต้องเป็น C zwei ณตอนนี้นะคะถ้าใครสนใจจะเป็นล่ามให้กับศาลนู่นนั่นต้อง C zwei แล้วคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแน่นอนศัพท์ทางด้านกฎหมายนะกฎหมายต่างๆเขาเป็นยังไงอย่างเช่นถ้าเป็นล่ามในชั้นศาล เราก็ต้องเรียนรู้กฎหมายมันต้องรู้บ้างอย่างเช่นสมัยนี้ใช่ไหมมันมีอะไรนะนิติเวชอะไร คำพูดอะไรก็แต่ที่มันเป็นเรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อคำนี้นะถ้าแปลเป็นภาษาเยอรมันแปลเป็นภาษาไทยแล้วเขาเรียกว่าอะไร หรือมันก็ต้องคือเราก็ต้องรู้พอสมควรเราต้องมีความรู้ทั่วไปในระดับหนึ่งศาลมันมีอุทธรณ์มันมีฎีกาศาลชั้นต้นหรืออะไรต่างๆเราต้องรู้ศัพท์ตรงนี้แล้วก็ภาษาเยอรมันเราก็ต้องรู้เราก็ต้องแปลให้ได้นะคะอันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติก็คือเทคนิคในการเป็นล่าม อย่างที่บอกไปแล้วมีล่ามอะไรบ้างนะล่ามที่แปลแบบสดๆเลยหรือว่าแปลจากบางทีเขาให้กระดาษมาคุณต้องแปลอ่านเนี่ยแปลภาษาเยอรมันเป็นภาษาไทยแปลสดๆจากเอกสารที่คุณได้อ่านใช่ไหมหรือไม่อีกทีแล้วก็คืออีกอย่างก็คือบทบาทของการเป็นล่าม ล่ามก็คืออย่างที่บอกไปแล้วมีบทบาทยังไงเราต้องเป็นกลางเราต้องเก็บความลับของผู้ที่เรามาแปลให้เขาเพราะทุกคนอย่างเช่นเราไปแปลในโรงพยาบาลเขาเป็นโรคมะเร็งหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ บางครั้งเนี่ยข้อมูลของคนไข้หรืออะไรก็แล้วแต่เช่นเดียวกันล่ามก็ต้องเก็บความลับให้ได้ มันเป็นลักษณะที่ว่าก็คือพูดง่ายๆว่าเราทำหน้าที่ล่ามจริงๆคือเป็นแค่ล่าม บทบาทของเราบางครั้งเนี่ยการพูดหรือว่าการ ให้คำแนะนำหรืออะไรต่างๆตรงนี้มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของล่ามเช่นเดียวกัน เราเป็นแค่ล่ามจริงๆต่อให้คนไทยที่เขาเดือดร้อนที่เขาบอกว่าอ๋อพี่พูดไทยพี่เป็นล่ามให้หนูใช่ไหมคะพี่แนะนำหนูหน่อยนู่นนี่นั่น อาจจะเป็นไปได้ว่าโอเคไปเจอกันข้างนอกเราพูดเราแนะนำในฐานะคนไทยแต่ในขณะที่เรากำลังแปลเราเป็นล่ามเราไม่สามารถที่จะพูดหรืออะไรได้เพราะว่าอย่าลืมว่าผู้พูดหรือว่านายจ้างหรือว่าคนที่เขาเป็นคนที่เขาจ้างเรามาบอกให้เรามาแปลให้เขาฟังเนี่ยเขาก็ฟังอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดกับคนไทยเนี่ย เราก็ต้องให้เกียรติเขาพูดง่ายๆว่าการคุยกันการพูดกันเป็นแปลล่ามเนี่ยมันเป็นสามจุดเขาเรียกอย่างเช่น Trialog Trialog ก็คือว่าผู้พูดคนหนึ่งใช่ไหมคะก็คืออ่ะเป็นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ ตัวล่ามแล้วก็คนไทยคนนี้นะที่เรามาแปลให้เขาสามคนนี้จะไม่ไม่ใช่ว่ามีการพูดแซงกันไม่ได้เลยจะต้องมีผู้พูดคนเดียว เขาพูดอะไรมาล่ามแปลเป็นภาษาไทยเสร็จแล้วปุ๊บโอเคคนไทยคนนี้รับฟังแล้วจะตอบจะอะไรก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีผู้พูดแค่คนเดียวเท่านั้นในสามคนนี้นะอันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งอันนี้คือบทบาทหน้าที่แล้วก็ลักษณะของการละการการเป็นล่าม อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นที่บอกว่าในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆอันนี้ล่ามเองก็หยุดก็คือหยุดไม่ได้ที่จะต้องอัปเดตข้อมูลอย่างเช่นของคนอย่างอย่างเมืองไทยเราเขามีอะไรกันตอนนี้คดีอะไรที่มันมันกำลังดังๆอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่วัฒนธรรมมีอะไรทุกอย่างเราก็ต้องศึกษาไปด้วยนะมันเป็นอะไรที่เราต้องอัปเดตตลอด ในสวิตเหมือนกันตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขชื่ออะไรหรืออะไรต่างๆคือ คือเราต้องอัปเดตพอสมควรข่าวสารบ้านเมืองทั้งของไทยแล้วก็ทั้งของสวิส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีกี่คันโทนหรืออะไรต่างๆอันนี้เราก็ต้องรู้พอสมควรนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคนไทยอย่างมันมีหลายแบบอะเนาะอย่างอย่างอย่างที่ผ่านมาที่เจอประสบการณ์มาก็คืออย่างเช่นที่บอกว่าเออ ทางด้านสังคมสงเคราะห์ช่วงนี้นะคะขอบอกเลยว่าเขาหาล่ามที่มาแปลในหน่วยงานสังคมสงเคราะห์เยอะมากแล้วก็โรงพยาบาล ถ้าน้องจบ เบ สอง แล้วสนใจที่จะเรียนนะคะทางด้านนี้พี่ก็ขอแนะนำมากๆเลยก็คือจะมีเว็บไซต์ของ Interpret Interpret เนี่ยจะเป็นหน่วยงานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่เขาอบรมล่ามโดยเฉพาะเลยนะอันนี้ก็คือ เป็นหน่วยงานเป็นเหมือนสมาคมล่ามระหว่างวัฒนธรรมไอ้ Interkulturelle Dolmetschen ตรงนี้นะก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาขอโมดูลก็คือโมดูลมันก็คือเหมือนวิชาวิชาหนึ่ง Modul eins กับ Modul zwei ไอ้สองวิชานี้เนี่ยถ้าเราผ่านใช่ไหมคะเราสามารถที่จะทำเรื่องก็คือเหมือนกับยื่นเรื่องขอไอ้ certificate Certificate Interpret ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยแน่นอนมันมีขั้นตอนไอ้การเรียนในโมดูล Modul eins Modul zwei มันมีค่าใช้จ่ายนะคะพันสองพันมันเป็นไปได้ซึ่งราคาค่าเรียนเนี่ยแต่ละโมดูลแต่ละโมดูลหนึ่งโมดูลสองอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่แต่ละคันโทนเขาจะมีเปิดสอนยกตัวอย่างเช่นที่ซูริกนะคะมันจะมีที่ เอ แคป เอ แคป จริงๆเขาสอนภาษาก็จริงสอนภาษาเยอรมันนู่นนี่นั่นแต่ว่า เอ แคป ที่ซูริกเนี่ยเขามีเปิดสอนโมดูล eins ซึ่งค่าเรียนมันก็จะมีก็คือเรียนทุกวันเสาร์เรียนไปเลยประมาณ สามถึงสี่ เดือนราคาอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย สวิสฟรังก์นะคะอันนี้เรียนทุกวันเสาร์เรียนทั้งวันเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้แค่ยกตัวอย่างที่ซูริกนะแต่ว่าที่ลูเซิร์นก็มีจะมีหน่วยงานอย่างเช่น Caritas มี Hex มี ของบาเซลมันมีเรียนทุกพื้นที่เลยของซูริกมันมีที่ อาร์ โอ แซด Medio มันมีหลายจุดอะค่ะลองลองเข้าไปดูในในใน Interpret มันจะมีบอกทุกอย่างนะคะว่าเรียนเมื่อไหร่อย่างไร ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเป็นไปได้น่าสนใจในเรื่องของโรงพยาบาลเป็นล่ามแปลในโรงพยาบาลก็ดี คือบางครั้งเนี่ยเขาหาฉุกเฉินอย่างเช่นคนต้องเปลี่ยนไตบ้างเอ่ยต้องอะไรต่างๆ ถ้าเกิดเราทำได้ตรงนี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสนุกตื่นเต้น แต่ในขณะเดียวกันก็คือต้องเราต้องหัดต้องใช้ประสบการณ์ด้วยพอสมควรนะคะ แล้วก็ในส่วนของการที่พอเราเรียนโบโมดูลหนึ่งกับสองนะคะจบแล้วใช่ไหมคะเราสามารถที่จะทำขอ certificate ได้เลย การที่เราได้รับ certificate ของ Interpret เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นบันไดขั้นแรกในการทำอาชีพล่ามด้วย เพื่อให้เราเนี่ยได้เอ่อเขาเรียกอะไรอัปเกรดตัวเราเองด้วย เพราะว่าถ้าเราได้ certificate อันนี้ คนที่ไม่มี certificate ของ Interpret เนี่ยก็ ทำงานล่ามได้เช่นเดียวกัน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะให้เราทำหรือเปล่า คือมันก็ต้องมีการสมัครงาน มันก็ต้องมีการเขาเรียกอะไรอะเหมือนกับส่ง Bewerbung ใช่ไหมคะ เขียนใบสมัครไป อีกอย่างหนึ่งเราต้องเขียนจดหมายแนะนำตัว เขาเรียกว่า Motivationsschreiben ก็คือการเขียนตรงเนี้ย เขียนแนะนำตัวว่าดิฉัน ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะ ฉันเรียนจบอะไรมา ฉันเหมาะสมกับงานล่ามนี้เพราะอะไร หรือฉันต้องต้องการหาประสบการณ์ ให้โอกาสดิฉันนะในการที่จะ สั่งสมประสบการณ์ทางด้านงานสาขานี้ เขาก็อ่ะเอารับเราเข้ามาเหมือนกับเข้ามาอยู่ใน list หรือเขาเรียกว่า Kartei Kartei ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นบัญชีล่ามก็ได้เรียกตรงนั้น เสร็จแล้วเขาก็จะเรียกเราไปแล้วเราก็เออไปทำนู่นนี่นั่น พอเราอยากจะได้ certificate ของ Interpret ใช่ไหมคะ เราต้อง เอ่อมีประสบการณ์หรือว่าชั่วโมงบิน เขาเรียกว่า Praxiserfahrung ก็คือประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานจริงๆ ประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงเขาขอ ห้าสิบ ชั่วโมง อันนี้ก็คือว่าสัก สามสิบ ชั่วโมงเนี่ยเราต้องทำในด้านของ มันจะมีเขียนบอกไว้ใช่ในเว็บไซต์ตรงนี้ประมาณ สามสิบห้า ชั่วโมงเนี่ย มันจะจะต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพทางด้านอะไรนะที่บอกไปทางด้านการศึกษา อย่างเช่นแปลที่โรงเรียนใช่ไหมคะหรือว่าทางด้าน สุขภาพแล้วก็สังคมสงเคราะห์ด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็ต้องให้นายจ้างหรือว่าคนที่เขาจ้างเราไปแปลเนี่ยเราทำเป็นตารางแล้วเขาก็ต้องเอ่อ confirm ว่าอ่ะล่ามคนนี้เขาได้มาฝึกงานแล้วนะสามสิบห้าชั่วโมงอันนี้ แล้วอีกสิบอีกสิบห้าชั่วโมงอาจจะเป็นทางด้านศาลทางด้านตำรวจ หรือว่าแปลเอกสารอะไรต่างๆ ก็คือห้าสิบชั่วโมงเราต้องมีแล้วเราก็ต้องยื่นประกอบ เพื่อที่จะขอไอ้ certificate ตัวนี้ นะคะ อันนี้มันทราบว่ามันค่อนข้างเยอะมากเลยการที่จะเป็นการที่จะเป็นล่ามตรงนี้มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ก็คืออันนี้คือคร่าวๆที่ที่จะเล่าให้ฟังส่วนค่าแรงนะคะ อันนี้น่าสนใจเพราะว่า เอ่อถ้าเป็นล่ามอย่างที่บอกไปแล้วทางด้านวัฒนธรรมใช่ไหมทางด้านที่ว่า intercultural Übersetzung เนี่ยก็คือถ้ามี certificate ของ interpret นะคะถ้ามี certificate เนี่ยมันจะอยู่ราวๆหกชั่วโมงละหกสิบฟรัง แต่ว่าโอเคเราหักอาฮาฟงอาฟาวไปแล้วมันก็จะเหลือประมาณห้าสิบเอ็ดกว่าๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันหักไปแล้วแต่ว่าจริงๆเนี่ย brutto brutto Lohn เอ่อ Stundenlohn เนี่ยของถ้ามี certificate หกสิบ ถ้าไม่มี certificate มันก็อยู่ราวๆที่ห้าสิบ อันนี้คิดง่ายๆคร่าวๆแต่ถ้าเกิดเป็นล่ามของศาลณปัจจุบันนี้นะคะถ้าเป็นล่ามอยู่ของศาลของหน่วยงานยุติธรรมอะไรต่างๆตรงนี้ ก็จะอยู่ที่เก้าสิบชั่วโมงละเก้าสิบ แล้วก็มีค่าเดินทางด้วยค่าเดินทางก็คืออีกเจ็ดสิบห้าฟรัง ซึ่งซึ่งล่ามไอ้ที่ว่าเป็นล่ามวัฒนธรรมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแต่ละที่แต่ละหน่วยงาน ที่ว่าเขามี list รายชื่อล่ามเขาก็จ่ายค่าแรงไม่เท่ากันเช่นเดียวกันแต่ละคันโทนคนที่เคยทำงานล่ามแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ใช่ไหมอย่างคันโทนเบิร์นเขาอาจจะจ่ายล่าม มากกว่านั้นอาจจะจ่ายเหมาไปเลยไม่มีค่าเดินทางแต่เขาให้ค่าชั่วโมงเยอะหน่อยหรือยังไงก็แล้วแต่มันมาต่างกันแต่อันนี้นี่ของคันโทนซูริก จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พูดเยอะมากเลย
ขอบคุณมากค่ะน้องยุ้ย
<laughs>